ฟริง สวัสดีครับ ผมเชฟรวย เชฟแห่งแดนปลาดุก วันนี้เนี่ยผมได้รับจดหมายเชิญไปที่ราชวัง โอ้โห ดูเหมือนเจ้าหญิงเนี่ยจะต้องการเนื้อคู่สินะ หน้าตาของเรานี่ก็หล่อใช้ได้ซะด้วย ใช่ไหมเจ้าปลาดุก หล่อที่ไหนอะนายกับปลิง นี่แกบังอาจว่าฉันเหรอฮะเจ้าปลาดุก เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันจะล่าปลาดุกให้เข็ดเลย เออไม่ไม่ไม่ครับ โอ้หล่อมากเลยครับ หล่อลากไส้ อืม อย่างนั้นก็ดีแล้ว เอาละเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้กันเลยดีกว่าวู้เจ้าหญิง แล้วเจอกันนะครับ โอ้โห ราชวังนี่มันช่างใหญ่เหลือเกิน ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย เราเนี่ยคนบ้านนอกคอกนา ไม่รู้จะเอาอะไรไปฝากเจ้าหญิงด้วยอย่างนั้นเจ้าปลานี่เข้าไปฝากเจ้าหญิงเลยละกัน โอ้ไหนบอกว่าเราจะเป็นเพื่อนกันไง ไม่ใช่เพื่อนแล้วฉันจะหาเนื้อคู่ต่างหาก สวัสดีครับ ผมได้รับจดหมายเชิญนะครับ สวัสดีจ้า นี่คือปราสาทของเจ้าหญิง เดี๋ยวนะ นี่คือเจ้าหญิงอะเนี่ยทำไมแกงับเหงือกขนาดนี้ อ๋อไม่ใช่จ้า ฉันเป็นแค่แม่บ้านของเขาเท่านั้นเอง รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหญิงกำลังโมโหมาก เขาต้องการอาหารสำหรับมื้อเช้า รีบไปเถอะเจ้าเชฟ ฮะ ฉันไม่ใช่เชฟ เฮ้ย ฉันมาเป็นเจ้าชายที่นี่ต่างหากเล่า เร็วๆเถอะนะเจ้าเชฟ เดี๋ยวเจ้าหญิงก็โมโหหรอก โอ้อะไรกันเนี่ย อยู่ดีๆโดนใช้เฉยเลย อาหารเมนูแรกในวันนี้นั่นก็คือ birthday ของเจ้าหญิง เร็วๆหน่อยนะคะคุณเชฟ อือหือ เงินก็ไม่ได้ แถมต้องทำงานอีกต่างหาก เอาละไปหาเจ้าหญิงดีกว่า จะได้บอกให้เขารู้ว่าเราน่ะมาเต้นรำกับเจ้าหญิง อ่าถึงเวลาแล้ว วู้ สวัสดีครับเจ้าหญิง เฮ้ย งานปาร์ตี้ของฉันยังไม่เสร็จอีกเหรอไง ดูเหมือนว่าสตรอเบอรี่ยังไม่ติดอยู่บนเค้กเลยนะ เร็วๆหน่อยเถอะ เดี๋ยวฉันก็โมโหสั่งประหารชีวิตซะเลย เดี๋ยวคุณเจ้าหญิงครับ นี่ผมไงครับ เชฟรวยไง โอ้ย เชฟลงเชฟรวยอะไรเล่า โอ้โห ดูเหมือนมันจะมี mission ให้เราทำนะคะ สิ่งที่เราทำนั่นก็คือ วางสตรอเบอรี่นะคะ ให้เหมือนในภาพค่ะ เอาละโอ้โห เจ้าหญิง เจ้าหญิงไม่ให้เกียรติผมเลยนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อ่ะทำตามที่เจ้าหญิงต้องการก็ได้ มา เราจะตกแต่งหน้าเค้ก ฟืบ เอาไว้อย่างนี้หนึ่งอัน โอเคเรียบร้อย เร็วๆหน่อยสิคะ นี่เพื่อนจะมาแล้วนะเนี่ย โอ้ยจะมีงานเต้นรำแล้วอะ แล้วสรุปฉันจะได้ไปงานเต้นรำกับเธอไหมเนี่ยฮะ อ่ะ มาเป็นคนใช้ก่อน นี่สตรอเบอรี่ เอาสตรอเบอรี่ของเจ้าหญิงมาลนไฟด้วย มันจะได้ไม่ไหม้อืม ให้เจ้าหญิงท้องเสียไปเลยฮึบ ไปตรงนี้ เรียบร้อย แล้วแล้วเค้กของเจ้าหญิงก็เสร็จเรียบร้อย เยี่ยม เฮ้ย หวังว่างานของฉันจะมีแค่นี้นะ ไปก่อนละ ต้องไปแต่งตัวแล้ว เตรียมตัวเต้นรำกับเจ้าหญิงเฮ้ยวันนี้ชุดของฉันไม่ใช่ชุดทักซิโดซะด้วยสิแต่ไม่เป็นไร หน้าตาของฉันหล่อเป็นอาวุธอยู่แล้ว เรียบร้อย เอาล่ะไปกันเถอะ ช้าก่อน ดูเหมือนว่างานปาร์ตี้นี้จะต้องการน้ำผลไม้ เธอจะไปไหนไม่ได้เด็ดขาด เจ้าหญิงบอกให้เธอทำเท่านั้น เชฟรวย โอ้โห ทำเค้กไม่พอต้องทำน้ำผลไม้อีกแล้วเนี่ย เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้ มา เจ้าหญิงครับ ผมมาแล้ว เราต้องสร้างผลงานหน่อย ฟรึบ น้ำผลไม้น้ำผลไม้ ฉันต้องการน้ำผลไม้ ขอเป็นน้ำส้มคั้นละกัน เอาละค่ะดูเหมือนว่าเราจะต้องคั้นน้ำออกมาโดยการใช้เท้า นี่ปึ๊บนี่นะโอ้โห ลงมาแล้วเม็ดนึง ต้องทำให้เต็มแก้วค่ะ เพื่อเจ้าหญิง ฉันทำได้อยู่แล้วปึ๊บมา นี่ลงมาเป็นอุนจิเลย โอ้โห และแล้ว น้ำผลไม้ก็เต็มแก้วแล้วครับ น้ำส้มคั้นที่นี่เนี่ยน่ากินจังเลย โอ้เจ้าหญิงปลื้มใจมากค่ะ และแล้ว stage ก็เคลียร์ดิเดี๋ยวนะ จะรีบไปไหนจ๊ะ โอ้ยวันนี้ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ ผมอยากกลับบ้านแล้ว นี่ถึงเวลาน้ำชาของเจ้าหญิงแล้ว รีบไปทำน้ำชาให้เจ้าหญิงแล้ว โอ้ยทำไมล่ะเนี่ย กลับบ้านก็ไม่ได้ อืมเดี๋ยวคอยดูนะถุยน้ำลายลงไปด้วย นี่พี่รวยสุดหล่อ ช่วยฉันเอาน้ำตาลเนี่ยใส่เข้าไปในชาหน่อยสิ เร็วๆเข้านะ ห้ามขโมยของหวานของฉันด้วยล่ะ ดู แม้แต่น้ำตาลยังเทลงไปในแก้วไม่ได้ นี่เจ้าหญิงมือเป็นตะคริวแล้วไง เอาละตอนนี้นะคะ เราจะต้องหา เอ๊ะแล้วน้ำตาลอยู่ไหนอะเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไงน้ำน้ำตาลออกมาแล้ว เรียบร้อย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ค่อยๆกลิ้ง โอ้ เฮ้ย อันนี้เนี่ยเราเคยเล่นสมัยเด็กๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็กลิ้งมาเลย ฉันเป็นแชมป์กลิ้งอยู่แล้วปึ๊บ เดี๋ยวนะ ดูทางออกก่อน โอเค รู้สึกจะต้องไปทางนี้ อุ้ย เวลาเริ่มเดินไปเร็วขึ้นค่ะ ลงมาเจ้าน้ำตาลฟรึบโอ้โห ผมไม่อยากลงไปในนั้นเลยครับ ในนั้นมันต้องทำให้ผมละลายแน่นอน อืม แกเกิดเป็นน้ำตาลแกก็ต้องละลายสิฮะ จะแข็งเหรอ จะแข็งไปทำไม อืมอึ๊บ เรียบร้อย โอเค เป็นยังไงบ้างจ๊ะเจ้าหญิง ผมเนี่ยทำถูกใจหรือเปล่า เน่ทหาร ช่วยเอาตานี่ออกไปจากห้องฉันที ฉันขอเวลาส่วนตัว โอ้ อะไรของเจ้าหญิงเนี่ย อุตส่าห์ทำให้ตั้งเยอะตั้งแยะ นี่พ่อเชฟ ต่อไปเด็กคือ mission flat service นะจ๊ะ แฟลตเซอร์วง service อะไรเล่า โอ้ นี่ถ้าไม่ได้เป็นแฟนกับเจ้าหญิงเนี่ย คุณเป็นแฟนกับผมไหมครับคุณป้า โอ้ย ฉันไม่เอาหรอกฉันเป็นลูกแล้ว โอ้ย เฮ้ยวันนี้นกแล้วเนี่ย mission ต่อไปคืออะไรอือหือองค์หญิงฟันหลอ ฉันต้องการเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ของฉันอยู่ที่ไหน รีบเอาเบอร์เกอร์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ อืมเอาอีกละแม้แต่เบอร์เกอร์ก็ยังหยิบมาเองไม่ได้ รู้สึกเบอร์เกอร์มันจะหายไปในเวลา ยี่สิบ วินาทีนะคะ โอ้โห เบอร์เกอร์ของเจ้าหญิงกินขนาดนี้ ไม่น่าเลยถึงได้อ้วนขนาดนั้นน่ะ เอา เอาไปเลยเบอร์เกอร์เจ้าหญิงเออเอาไปเลย เอาไปเออ งำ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 โอ้โห อร่อยเลิศเลยค่ะ กินทีนี่ฟันผุเลย <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตอนนี้องค์หญิงอยู่ในห้อง freeze ป้าไม่รู้จะทำยังไงดี ช่วยเข้าไปตามองค์หญิงหน่อยเถอะ แล้วองค์หญิงไปทำอะไรในช่อง freeze แล้วเนี่ยสงสัยอากาศเมืองไทยมันอาจจะร้อนเกินไป โอ้ยที่นี่มันหนาวมากเลย ฉันต้องเอาไอศครีมมาให้ได้ รีบไปเอาไอศครีมมาให้ฉันเร็วถ้างั้นแล้วก็ไอศครีมอยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้โหในนี้มีปลาตัวเบ้อเร่อเลย เฮ้ยเจ้าปลา ว่าไง โอ้โหปลาปลาพูดได้ด้วย นี่ แกรีบไปเอาไอศครีมให้เจ้าหญิงเถอะนะ ไม่งั้นนะแกอาจจะตายเหมือนฉันก็ได้ฮะ โอเคโอเคโอเคโอ้ยมีเวลานิดเดียวเองค่ะน่าจะอยู่ข้างบนนะคะไอศครีมของเจ้าหญิง โอ้โห มีหลายรสชาติด้วย น่ากินฟุดๆฮึบฮึบโอ้ยตรงนี้ต้องผลักลงไปก่อน นี่นี่มันน้ำอะไรแล้วเนี่ยเอลบูบอยโอ้โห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 ลื่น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  มาแล้วครับ มาแล้ว นี่ เรามาพร้อมกับปลา <laughs> ปลาเราน่ารักมากเลยเนาะ เอาละถึงเวลาฟึบ อ่ะปลดสวิตช์ไอติมจงออกมาตาเดิน แล้วเราจะเอาไอติมไปให้เจ้าหญิงไงอะ เจ้าหญิงครับ ไอติมมาแล้วครับอ๋อต้องค่อยๆนี่แน่ไอติมมาแล้ว เยี่ยม โอเคต้องเอาไปประเคนถึงปากเลยนะเนี่ย คือฉันมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือจากนายอีกอย่างหนึ่งนะเชฟรวย เฮ้ยว่าไงล่ะป้าพูดมาเลยคือองค์หญิงต้องการกิน Mexican grill มากๆฉันทำไม่เป็นนะฉันทำเป็นแต่มาม่านายช่วยทำให้องค์หญิงหน่อยนะ อืมได้เลย วันนี้อากาศดีอยากจะกินเนื้อหมาพุดเดิ้ลเอ้ยไม่ใช่ฉันอยากจะกินเนื้อวัวปิ้งจังเลยนะ อืมองค์หญิงตอนแรกอยากกินเนื้อหมาพุดเดิ้ลเหรอเป็นองค์หญิงที่เหี้ยมโหดมาก เอาละโอ้โห ดูเหมือนว่าเนื้อมันจะอยู่ข้างบนนะคะเราต้องเอาลงมาใส่จานให้เจ้าหญิงค่ะฮึบอ่าได้แล้วน่องไก่ โอ้อันนี้น่าจะเป็นน่องไก่งวงนะคะใหญ่โตมโหฬารมากๆต่อไปมีอะไรอีกอุ้ยมีน่องไก่งวงแล้วก็มีพริกด้วยเอาทั้งหมดลงมาเลยใช่ไหมจัดไป เย้ ได้พริกแล้วองค์หญิงวันนี้ขี้แตกแน่กินเผ็ด นี่ฉันกินมาม่าเผ็ดคูณแปดมาแล้วนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย เออองค์หญิงชิ้นที่ตกพื้นชิ้นนี้องค์หญิงก็กินไปเถอะนะเพราะว่าเชื้อโรคยังมองไม่เคยเห็นน่ะ ไปแล้วดีกว่าโอ้เดี๋ยวโดนประหารชีวิต ถึงขั้นตอนการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเจ้าหญิงแล้วล่ะจ้านี่เป็น mission สุดท้ายที่นายจะได้ทำงานที่นี่เออแล้วก็อย่าลืมเงินเดือนของผมด้วยนะครับเงินเดือนของผมก็คิดเป็นจำนวนก็ประมาณ แปดแส นเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทล้านบาทนะครับ ทหารครับ เอามันไปประหาร โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ผมคิดฟรีครับวันนี้ <laughs> เอาเลยค่ะ น่าจะเป็น mission สุดท้ายที่เราจะได้ทำให้เจ้าหญิงแล้วนะคะ อันนี้คืออะไรกันแน่ คุณเชฟช่วยฉันทำเซอร์ไพรส์เค้กด้วยเถอะ ฉันอยากจะเอาอาหารที่ดีที่สุดของฉัน ใส่ลงไปในหม้อนั้น ยังไงฉันก็ฝากด้วยนะ เออ ฝากมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องฝากแล้วมั้ง ดูเหมือนว่าตรงบอร์ดนี้นะคะ จะมีสีอยู่ค่ะ ไข่นี่เป็นสีเหลือง อ๋อ ต้องเอาให้ตรงหม้อด้วยอะสีเหลือง โอเค สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สีเหลือง เอาละมาเลยมาเลยมาเลย ปิง เออไม่ตก นี่นะเรียบร้อย เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว ปลาสีฟ้า มาเลยมาเลยมาเลย ปึ้ม เยี่ยม แล้วต่อไปแอปเปิลแอปเปิลก็สีฟ้าเหมือนกัน เหลือเวลาอีกสี่สิบกว่าวิค่ะ น่าจะทันอยู่นะ วุบ เรียบร้อยวู้ว้าว เค้กในงานปาร์ตี้ของฉันเสร็จแล้ว ขอบคุณมากนะคะคุณเชฟ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเนี่ยทั้งหล่อแล้วก็จิตใจดี นิสัยดีด้วย ถ้าคุณอยากจะเลือกเป็นเจ้าชายแล้วก็มาโอบกอดผมได้เลยครับ นี่เอาอาแขนรับเลยนะเนี่ยเฮ้ยเวลาเหลือยี่สิบสองวิค่ะ ต้องรีบไปแล้ว เย้ เป็นไงบ้างครับคุณป้า ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเชฟ ผลงานของคุณในวันนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เจ้าหญิงของเราเนี่ย happy มากๆ แล้วเธอก็ยังบอกอีกนะคะ ว่าจะจ้างคุณมาเป็นพนักงานประจำของราชวังของเรา ฮะ นี่สรุป ฉันไม่ได้เป็นเจ้าชายแล้วเหรอเนี่ย ไม่เอาอ่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ